สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีสานร่มเย็นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาดูบ่อ ปูนะครับบ่อปูเนาะ <laughs> ก็สำหรับ เพื่อนๆคงจะงงว่าเอ้าทำไมถ่ายมาให้ดูบ่อปูในช่วงเวลากลางคืนนะครับเพราะว่า ปูเนี่ยมันหากินเวลากลางคืนครับตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะหลบอยู่ตามซอกที่ผมวางไว้แบบนี้นะครับตามซอกหินซอกอิฐซอกอะไรต่างๆนะครับที่ผมได้ทำการ วางไว้นะครับลักษณะนี้เนาะแล้วทีนี้เนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะออกมาหาอะไรกินครับ ส่วนอาหารนะครับที่ผมให้นะครับก็จะเป็น ข้าวสวยนะครับข้าวสวยหรือว่าพวกเศษ พวกปลานะครับที่เป็นปลาสดนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นปลาซิวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับแล้วมันตายมันอะไรเงี้ยปลาอะไรก็ช่างนะครับอาจจะเป็นปลาช่อนปลาดุกเรากินเนี่ยเราสับเราตัดมาสักชิ้น2ชิ้นนะครับมาวางไว้ให้มันนะครับมันกินนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวสวยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมตัวนี้ กำลังกินอยู่นะตัวขาวๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันจะเป็นข้าวสวยที่ผมเอาลงไว้ให้มันนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับที่มันกินเห็นไหมมันกำลังกินอยู่นะครับ มันโดนไฟแล้วมันจะหลบนะครับมันหลบ เห็นไหมฮะอันนั้นตัวใหญ่นะกำลังคีบ ข้าวสวยอยู่เลย <laughs> แล้วก็ตรงปากเห็นไหมฮะตรงปากมันก็กำลังกินแบบอยู่อ่ะ ตรงนี้เนี่ยผมปล่อยไปหลายตัวอยู่นะ ตอนกลางวันที่ผมไม่มาถ่ายก็เพราะว่า มันไม่ออกมาให้เห็นนะครับมันก็จะหลบอยู่ตามเนี้ยนะครับตามนี้เลยเนาะ วิธีเลี้ยงนะครับก็จะคล้ายๆหอยขมเลยวิธีเตรียมบ่อนะครับเพื่อนๆก็เตรียมบ่อแบบที่ผมเตรียมบ่อหอยขมนะ แต่ว่า เวลาเราเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์แบบนี้เนี่ยอย่าใส่เยอะนะครับอันนี้ผมใส่อยู่ประมาณเกือบ10ตัวนะครับวงบ่อประมาณ1เมตรนะฮะความกว้าง1เมตรนะครับก็ใส่อยู่ประมาณ10ตัวผมแค่อยากลองดูว่ามันจะรอดไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันโอเคแล้วแหละมันคงรอดเนาะเพราะว่ามันอยู่ได้มา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับผมปล่อยได้3อาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็ อาหารเนี่ยก็จะเป็นข้าวสวยในช่วงเย็นนะครับ เวลาให้อาหารเนี่ยเราให้ช่วงประมาณ6โมงนะครับ6โมงเย็นนะครับก็จะเป็นข้าวสวยหรือว่าเศษ พวก เศษปลานะครับที่เป็นสดนะผมจะไม่ให้เป็นสุกนอกจากข้าวสวยนะครับถ้าเป็นพวกปลาพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นสดนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็วางไว้นะครับผม น้ำนะครับเราก็วางให้ตัววงบ่อเนี่ย มัน เอียงๆหน่อยนะครับเห็นไหมฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นมันจะออกโคกๆหน่อยนะครับก็คือไม่มีน้ำครับฝั่งนี้ก็จะมีน้ำฮะแต่น้ำไม่เยอะนะถึง10 เซนไหมประมาณนี้ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับก็ประมาณนั้นเห็นไหมฮะมันเดิน มันก็กินเห็นไหมฮะมันกิน แล้วก็ น้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีกลิ่นนะครับ หรือว่าดูแล้วมันเน่าเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ปกติแล้วผมไม่ให้ได้ ผมก็ไม่ได้ให้เยอะขนาดนี้นะพวกข้าวนะครับนี้ผมหวานไว้เผื่อว่า มันออกมาเยอะนะครับ มันก็จะได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะเห็นไหมมันคาบนะครับ มันเอาข้าวแล้วก็หนีเข้าป่าแหละ <laughs> หนีเข้าซอกแล้วครับเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงที่เป็นใต้ เขาเรียกอะไรอะ รากผักตบเนี่ยนะฮะ ก็จะมีอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยหลบอยู่ตัวนึงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจริงๆมันมีหลายตัวกว่านี้นะมันยังหลบอยู่ใต้ตัวนี้นะครับ ทำให้เรามองไม่เห็นเนาะถ้าตอนกลางวันเนี่ยจะไม่เห็นเลยสักตัวนะครับ แมวหลบมาแล้ว ลงมา <laughs> อุ้ย ชนฮะ เนี่ยนะครับก็จะมีตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยมีอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ที่คุณแม่ท่านเอามาปล่อยทีหลังด้วยนี่เห็นไหมตัวนี้เพิ่งออกมาฮะ เนี่ยมันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วมันก็เห็นไหมมันก็จะ คีบนะคีบข้าวสวยมากินเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ มันกินแล้วครับเห็นไหมครับเต็มปากเลย <laughs> เต็มปากเลยครับแล้วตัวนั้นนะครับตัวนั้นก็กำลังกินเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อันนี้ผมมาปล่อยเนี่ยไม่มีตายสักตัวนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีตายเลยนะครับแล้วตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวนั้นเป็นเนื้อปลานะครับเป็นเนื้อปลาเห็นไหมเป็นชิ้นใหญ่ๆสีขาวเนี่ยเป็นเนื้อปลานะครับที่ผมหั่น ผมต้มปลานั่นแหละต้มปลาดุกนะครับแล้วก็หั่นเนื้อปลานะครับมาใส่ไว้นิดนึงนะครับพอที่มันกินหมดเนาะไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะเน่านะครับแต่น้ำมันน้อยนะครับเห็นไหมใส่น้ำน้อยๆเนี่ย มันก็อยู่ได้แล้วนะครับใส่น้ำเยอะไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับก็อย่าพยายามใส่น้ำเยอะเนาะปูมันชอบน้ำน้อยๆนะครับแล้วก็ต้องมีพื้นที่สำหรับหลบภัยให้มันนะครับแบบนี้นะครับแค่นี้มันก็ไม่ตายแล้วครับเพื่อนๆ ก็ลองไปเลี้ยงกันดูนะครับแต่ว่า เครื่องเสียง <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จริงๆมันมีหลายตัวนะครับที่หลบอยู่ตามซอกไอเนี้ยแต่ผมไม่ไปรบกวนมันดีกว่าเนาะแน่ๆแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วเอาสู้กัน <laughs> สู้กันแล้วฮะ เอาอย่าเพื่อน โอ้ยอย่าทะเลาะกันดิอยู่บ้านเดียวกันจะทะเลาะกันทำไมครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กหนีไปแล้วครับ เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปล่อยเยอะเนี่ย อาการเนี้ยมันจะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยเยอะเนี่ยปัญหานี้มันจะเกิดนะครับถ้ายิ่งปล่อยเยอะเนี่ยปูเนี่ยมันก็จะกัดกันนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรสู้กันนะครับแล้วก็ตายครับ <laughs> ขาหัก อะไรล่ะกล้ามหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยลองปล่อยน้อยๆดูก่อนเนาะเผื่อที่ ให้มันได้ทดลองนะครับ เราก็ได้ทดลองเลี้ยงดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมลองให้พวกข้าวสุกอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ทดลองเลี้ยงเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่าเลี้ยงเป็นธุรกิจเป็นอะไรฟาร์มเป็นอะไรเหมือนใหญ่ๆเหมือนที่เขาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็จะพยายาม เลี้ยงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยปูนานะครับกิโลละ50นะครับ40ถึง50 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าราคาดีมากนะครับ ปูนานะ ปูที่ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็บางทีเขาก็ขุดเนาะ ขุดหรือว่าไปเก็บนะครับ เก็บตามรถเกี่ยวอย่างเงี้ยกิโลละ40ถึง50 บาทนะครับ ส่งตลาดนะครับ ผมอันนี้คือปูนานะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงได้เนี่ย ถือว่าโอเคมากนะครับ ตอนนี้หายไปแล้วนะ เพราะว่าเราไปกวนมันเนาะก็ส่อง อะไรบ้างนะครับอ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เนี่ยหลบอยู่ตรงนี้ โอ้กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่เห็นไหมฮะตัวสีม่วงๆเนี่ย อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวที่สู้กันเมื่อกี้ครับอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นไหมฮะสีม่วงๆหลบอยู่ แล้วก็อีกตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกตัวครับ เห็นไหมฮะตรงนั้นตรงไฟฉายนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับลงไปแล้วตัวเล็กนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีทั้งตัวสีม่วงๆทั้ง ตัวสีขาวๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะเลี้ยงให้มันเป็นรุ่นแบบนี้ดูซิว่ามันจะโตไหมนะครับเดี๋ยวถ้ามันโตมันจะกลายเป็นสีม่วงสีอะไรเหมือนกันหมดแบบนี้ไหมนะครับ ส่วนตัวเมียตัวผู้อะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้แยกดูเนาะ ก็จะมีวิธีการดูอยู่อันนี้ผมเรื่องเพศของปูเนี่ย ผมก็จะพอจะเข้าใจอยู่อันนี้ก็คุณแม่ท่านบอกอยู่แล้วเรื่องเพศของปูนะครับ ก็ตัวเมียตัวผู้ก็มองออกอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราต้องเลี้ยงให้มันมีชีวิตให้ได้นะครับ มีชีวิตรอดให้ได้ แล้วก็ถ้ามันมีลูกนะครับ อันนี้ยิ่งดีเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันไปยาวๆเนาะสำหรับการเลี้ยงปูนาของผมที่ผมได้ปล่อยไปนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่าตอนนี้เนี่ย ผมหัดเลี้ยงปูนาแล้วนะครับ ฝึกเลี้ยงปูนาเนาะ ก็หลังจากที่เลี้ยงหอยขมบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆอย่างดูซิว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ เราก็ทำตัวนั้นแหละนะครับ ก็ตัวไหนที่มันเราดูแล้วเนี่ยมัน ทำแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับสำหรับเรานะ บางทีเนี่ยคนอื่นเขาบอกว่าทำแล้วมันโอเค บางทีเรามาทำเองมันก็ไม่โอเค มันก็มีเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของใครเนาะก็ใครที่เจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีกว่ากันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เองเนี่ยผมก็หัดเลี้ยงปูนาเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ ถ้ามันไม่ตายผมก็ว่าโอเคแล้วแหละนะครับ ที่เหลือก็คือเหลือแค่มันจะขยายพันธุ์ยังไงนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรมาอัปเดตเนี่ยผมจะมาอัดให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ